สวัสดีครับทุกคน เอาขอเสียงต้อนรับพวกเราหน่อยนะ ว่าจะแบบหมดวันวันเราต้อง ถึงจะแบบยิ่งเจอยิ่งสั่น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 ก็ยังสู้ตายใช่ไหม เอางี้พี่ทีขอเสียงทุกคนหน่อยครับหนึ่งสองสาม ขอเสียง ครับ
เป็นไงคะครอบครัวน่ารักน่ารักมากมากมากๆนะคะเอาละค่ะมาพูดในเรื่องของความรู้สึกกันนิดนึงโฆษณาของตัวเขาเอง
ชอบเขาภูมิใจค่ะ
ภูมิใจ
พี่ทีหนูหนูชอบหนังโฆษณาไหมลูก ชอบหนังไหมเออชอบไหมครับ
ชอบค่ะ อ่า พี่พีสนุกทางแบรนด์เองก็
เขาภูมิใจ
ค่ะนะคะทางแบรนด์เองก็แบบพี่พีครับพี่พีครับ เป่าอะไรเป่าอะไร เอาละค่ะนะคะต้องขอบพระคุณมากวันนี้ค่ะทุกท่านเชื่อว่าวันนี้เนี่ยใครที่ยังไม่มีผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำคิเรอิคิเรอินะคะมีจำหน่ายอยู่ด้านหน้าหรือว่าหา หนึ่งสองสาม
วันนี้มาเป็น เปิดตัวพรีเซนเตอร์ KireiKireI นะครับผมเป็นครีมอาบน้ำนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่เลยของ
ใช่ค่ะ
KireiKireI นะครับหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับ
ผลิตภัณฑ์อื่นๆของเขา
ผลิตภัณฑ์อื่นๆของเขาก็ตอนนี้มีครีมอาบน้ำแล้วก็แนะนำครับว่าอยากให้มาทดลองใช้กันนะครับเพราะว่าที่บ้านเองทุกคนก็ใช้หมดอย่างสโลแกนเขาเลยครับสะอาดทั้งตัวชัวร์ทั้งบ้าน
มีสามสูตรมีสามสูตรค่ะฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้
ใช่
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย
เป็นครั้งแรกกับการแบบ ครีมอาบน้ำเป็นครอบครัวด้วยเป็นยังไงบ้างกับน้องๆเป็นยังไงบ้าง
ใช่
เป็นการถ่ายที่สนุกนะ แล้วก็เกินกว่าที่แบบ ที่คาดหมายไว้เยอะมากเลยค่ะทุกทีแบบว่าเวลาถ่ายโฆษณาก็จะค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่าไหนเราจะต้องแบบ ทำงานด้วยไหนจะต้องแบบว่าไปคอยควบคุมตัวเด็กอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่างานเนี้ยเขา
เต็ม
เราเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเยอะเลยคือเขาสามารถที่จะทำตามที่แบบว่าผู้กำกับ แนะนำอย่างเงี้ยได้เลย
แต่คนเขินก็คือเป็นคุณพ่อเอง
ใช่ฉากอาบน้ำ
ใช่เพราะว่าเราไม่เคยมาก่อนแล้วก็ ต้องถอดเสื้อเนอะถอดเสื้อ
เห็นว่าฟิต
พยายามพยายามโกยโฟมขึ้นมาปิดให้มากที่สุด
แบบว่าส่งกับที่เราฟิตหุ่นไหมคะ
อ๋อ นิดนึงฮะ แต่ไม่น่าทันแบบฟิตก่อนอาทิตย์นึงอะไรเงี้ย
ไม่ทัน
คงไม่คงไม่ได้มักได้ผลอะไร
อย่างอย่างที่บนเวทีเป็นไงฮะบีบมาเต็มที่ไหมครับกับสโลแกนที่น้องพูดเมื่อกี้
ก็ก็บีมันนิดหน่อยใช่แต่เขาต้องพูดในหนังอยู่แล้ว
จริงๆเป็นสโลแกนที่เขาแบบว่าพูดใน ในหนังอยู่แล้วคือคือเขาเหมือนคุ้นเคยอ่ะ แล้วก็คิเรอิก็รู้สึกเหมือนเป็นคำที่เขาแบบคุ้นชินปากอยู่แล้วครับเออก็เลยแบบง่าย
อืม
โอเคอ่ะฝากผลิตภัณฑ์อีกทีนึงครับ
ก็อยากให้เอ่อลองใช้กันนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำของ KireiKireI เนี่ยคือบ้านเราใช้แล้ว
อืม
แล้วก็รู้ได้เลยว่ามันมันดีแล้วก็ไม่ทำให้ผิวแห้งนะคะเพราะว่าคนไทยเนี่ยบางทีอากาศร้อน
เออ
บางคนก็อาจอาบน้ำวันหนึ่งหลายรอบอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะทำให้ผิวแห้งได้นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆแบบ outdoor หรืออะไรอย่างเงี้ยทำงานออกมาเจอมลภาวะต่างๆค่ะ ตัวนี้ก็จะสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ฉะนั้นก็คือสะอาดปลอดภัยแล้วก็ดูแลสุขภาพผิวเราด้วยนะคะ
อ่า
โอเคพี่บีมล่าสุดก็คือแดนก็
พี่แดนเขาแฝด
อ๋
แฝดไป
แล้ว
เอ
อ
อ
ยังไงคะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
จริงๆก็ไม่ไม่อยากคุยว่าเขาก็ปรึกษาตลอดเลย แต่เราก็ปากแบบ
ปรึกษา
เขาเขาปรึกษาเรื่องอะไรเป็นหลักคะตอนนี้
เขาปรึกษาท่าเออ
ปรึกษาวิธีทำอะครับ
ไม่ทำเลย
หมายถึงว่า
ค่ะ
เอ่อปรึกษาหมอยังไงอะไรเงี้ยคุยเรื่องหมอยังไง
คุณพ่อกำกวมนะ
อะไรเงี้ยกำกวงเนอะ
เออ
อ่า
ผมว่าวิธีธรรมชาติทุกคนคงทำกันเป็นอยู่แล้ว คงไม่ต้องมาปรึกษากันอะไรเงี้ยเออแต่ว่าก็ก็ก็คือเป็นเรื่องกับอ่าการคุยกับกับคุณหมอว่าว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่ารับทราบมาโดยตลอดว่าเขาเริ่มกระบวนการแล้วต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จริงๆก็คือรู้รายละเอียดว่าแบบจะประกาศวันนี้อะไรอย่างนี้เลยนั่นแหละเออว่าแบบ
ทราบตั้งแต่แรกเลยไหมคะว่าเขาจะตั้งใจเอาแฝดเลย
คือเอาว่าจริงๆพอคนเข้าสู่กระบวนการมันมีโอกาสอยู่แล้วแหละแล้วออยคิดว่าถ้าถ้าถ้ามันทำได้อย่างเช่นว่าคุณแม่มีร่างกายที่แบบสมบูรณ์มีส่วนสูงที่ได้อะไรเงี้ยออยคิดว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะตัดสินใจว่าเอาแฝดเพราะว่ามันก็
ใช่ มันครบ
มันเออมันหลายๆอย่างแล้วมันก็ทีเดียวจบอะไรอย่าง
มันครบมันก็ใช่ จริงๆอ่ะเวลาเจอกันอ่ะแดนอ่ะชอบเล่นกับน้องพีมากเลยเออแดนนะ
เออเอาว่าแดนทรงเขาเล่นกับเด็กเก่งมากเลยนะน้องพีก็คือติดอแดนมากอืมถ้าบอกว่าอแดนมาคือเขาก็จะดีใจ
ใช่แดน ใช่ อืม
แสดงว่าความเป็นพ่อเขาสูงสำหรับพี่แดน
ผมว่าผมว่าสูงนะแล้วแล้วผมคิดว่า
ใช่
เอาว่าเหตุปัจจัยเขาอาจจะพร้อม
อืม
มันเหมือนแบบว่ามันมันสุดท้ายมันตกผลึกแล้วมันแบบเอ้ยมันมันได้แล้วอะไรเงี้ยความต้องการมันก็เลยเพิ่มเกิดขึ้นเพราะว่าเหตุปัจจัยต่างๆมันมันพร้อมแล้วอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ครับ
อย่างเรื่องการท้องพี่ออยให้ปรึกษาพี่แพตตี้ยังไงบ้างคะการดูแลท้องหรือการแบบ
ไม่มีเขายังไม่ได้มาปรึกษาอะไรเพราะเอาคิดว่าตอนนี้เขาก็ยังเพิ่งเริ่มเริ่มเนอะช่วงเริ่มอาจจะยังคงแพ้ท้องอยู่
อย่าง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 พี่บีมมีขู่ไหมครับว่าเตรียมเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก่อนหน้านี้
อ๋อก็จะพยายามบอกว่าเราก็จะเล่าแหละว่าว่าความรู้สึกของเราเป็นไงตอนมีลูกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมแดนเขาก็มาเล่าบอกว่า
เออ เออ
อ่าบอกว่าอะไรวะเรื่องร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยตอนลูกเกิดร้องไห้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็บอกว่าเออผมผมว่าผมผมก็ว่าจะไม่ร้องนะแต่ว่าผมก็ร้องออกมาเหมือนกันตอนนั้นใช่ไปดู
ไว้ดูหน้างานอีกทีหนึ่ง
ดูหน้างาน
หน้างานเขาก็คืออาจจะเป็นเพราะว่ามันวันนั้นแดนเขาเล่าเรื่องถึงเรื่องใครนะ เป๊ก
เป๊ก
อ่าเขาเล่าถึงเป๊กเป๊กก็บอกว่าเป๊กร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแดนก็แดนก็ถามผมว่าผมร้องไห้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมว่า คือจำได้ว่าคนแรกผมไม่ได้ร้องไห้แต่ว่าพอ
ไม่ได้ร้องไห้เพราะไม่ได้เข้าไปในห้องคลอดด้วย
ใช่ไปครับ พอเข้าไปในห้องคลอดปุ๊บ feel มันได้เฮ้ยร้องไห้เฉยเลยเออเราก็รู้สึกว่าแบบ
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
เราก็เลยแบบพูดขู่ไปแหละว่าแบบเออก็เดี๋ยวลองดูหน้างานว่าเป็นไง
คุณแม่ค่ะ เออเออตั้งตั้งตั้งนะคุณแม่ โอเคค่ะ เผื่อแล้วไงเผื่อแล้วไงอ๋อ